สิ่งหนึ่งที่เป็นสุนนะห์สำหรับผู้ที่ถือศีลอด นั่นก็คือการลุกขึ้นมา เพื่อที่จะทานข้าวสะฮูร และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยสั่งใช้ให้ มุสลิมนั้น ปฏิบัติซึ่งจะให้ปฏิบัติเหมือนกับยุคก่อนไม่ได้ในเวลาสะฮูรนั้นเป็นเป็นเวลาที่มีความสำคัญเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกถึงความประเสริฐของเวลานี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความจำเริญนะครับในการกินข้าวสะฮูรแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ เป็นช่วงที่พระองค์นั้นจะอภัยโทษให้แก่ผู้ที่ลุกขึ้นมากินข้าวสะฮูรนะครับประทานความเมตตาของพระองค์ให้แก่พวกเขาอย่างสมบูรณ์และมาลาอิกะฮ์ของพระองค์จะ ขออภัยโทษให้กับพวกเขานะครับและพวกเขาก็จะได้ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระในเดือน รอมฎอนนี้เองนะครับฉะนั้นมีหะดีษจากท่านนบีซะอีดอัลคุดรีนะครับได้แจ้งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัสซะฮูรุอักลุฮุบะเราะกะฮ์ฟะลาตะดะอูวะลาอัยยะจระอะฮะดุกุมยุรอะห์มินมะฟะอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลมุตะซะฮิรีนพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความสำคัญและความประเสริฐของ การทานข้าวสะฮูรนบีบอกว่าสะฮูรนั้นเป็นอาหารที่มีความจำเริญดังนั้นพวกท่านอย่าได้ละเว้นมัน แม้ว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะตื่นขึ้นมากินเฉพาะน้ำสักอึกหนึ่ง เพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะประทานความเมตตาและมาลาอิกะห์นั้น จะขอพรให้กับบรรดาผู้ที่ กินสะฮูรนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่มีความประเสริฐนะครับอาหารที่มีความประเสริฐแล้ว บวกกับช่วงเวลาที่มีความประเสริฐดังนั้นนะครับไม่บังควรเลยสำหรับมุสลิมคนหนึ่งที่จะพลาดผลบุญอันยิ่งใหญ่จาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและดุอาจากบรรดามาลาอิกะห์ฉะนั้นอาหารที่ประเสริฐยิ่งสำหรับผู้ศรัทธาคืออินทผลัมพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าเนะมะซะฮูรุลมุมินอัตตัมรุนะครับอาหารสะฮูรที่มีความโปรดปรานที่ดีที่สุดนะครับที่มีความจำเริญก็คืออินทผลัมนะครับนี่ก็เป็นสุนนะอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราลุกขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเราไม่อยากกินอะไรนะครับอย่างน้อยก็น้ำสักอึกหนึ่งแต่อาหารที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงในเรื่องของอาหารสะฮูรที่ดีนั้นก็คืออาหารที่ มีอินทผลัมด้วยดังนั้นผู้ใดที่ไม่มีอินทผลัมนะครับก็ควรที่จะกินสะฮูรหรือว่ากินน้ำสักอึกหนึ่งก็เป็นสิ่งที่มีความบารอกัตแล้วดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดอีกว่า ตะซะฮะรูวะลาบิจุรอะห์มินมานะครับจงลุกขึ้นมาเถิดนะครับในการกินข้าวสะฮูรถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำสักอึกสักแก้วหนึ่งนะครับฉะนั้น ข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ลุกขึ้นมานะครับในการทานข้าวสะฮูรนั้นควรที่จะลุกขึ้นมาให้ล่าช้านะครับซึ่งเป็นที่ชอบที่จะให้กิน ข้าวสะฮูรนั้นล่าออกไปจนกระทั่งว่าถึงเวลาฟะญัรเล็กน้อยนะครับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านเซดบินซาบิตเนี่ยได้กินอาหารร่วมกันนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้กินเสร็จแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ลุกขึ้นไปทำละหมาด เวลาว่างระหว่างก็เรียกว่า จำนวนเวลาระหว่างการทานข้าวสะฮูรกับการทำละหมาดนั้นเป็นระยะเวลาแค่เพียงเท่ากับการอ่านกุรอานห้าสิบอายะห์ พี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอานัสและท่านเซดบินซาบิตได้กล่าวว่าในขณะที่ท่านทั้งสองเนี่ยได้ร่วมรับประทานอาหารกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอท่านนบีรับประทานอาหารเสร็จเนี่ยท่านนบีก็ลุกขึ้นไปละหมาด แล้วก็พอละหมาดเสร็จเนี่ยก็ถามว่ากัมกานะบัยนาฟะรอกิฮิมามินซะฮูริฮิมาวะดุคูลิฮิมาฟิสซลาก็เหมือนเหมือนกับว่า ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้กินสะฮูรกับท่านนบีแล้วท่านนบีก็ลุกขึ้นไปละหมาดและฉันก็ได้ถามท่านนบีว่าระยะเวลาห่างนะครับก็หมายถึงว่า เวลาที่เราจะต้องอดอาหารกับ เวลาที่เรากินอาหารเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ระหว่างการอาซานเนี่ย นะครับนบีก็บอกว่าประมาณคอมซีนะอายะคือผู้ชายคนหนึ่งอ่านกุรอาน ห้าสิบอายะนะครับนี่เป็นเวลาที่สั้นมากในช่วงท้ายของกลางคืนฉะนั้นนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงเน้นหนักนะครับ กับบรรดาผู้ที่ถือศีลอดนั้นนะครับผู้ใดที่มีความประสงค์ที่จะถือศีลอดก็สมควรอย่างยิ่งที่จะให้เขานั้น ลุกขึ้นมากินข้าวสะฮูรนะครับเพราะนบีบอกว่ามันอาราดะอายะซูมะฟัลยะตะซะฮัดบิชัยนะครับผู้ใดที่ประสงค์ที่จะถือศีลอดก็จง กินสะฮูรด้วยกับสิ่งหนึ่งฉะนั้นนะครับท่านก็ได้กล่าวไม่ได้ห้ามที่จะบุคคลหนึ่งละเว้นนะครับหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะปฏิบัติหากว่าบุคคลใดที่ไม่กินนะครับการถือศีลอดของเขาก็ใช้ได้นะครับแต่สิ่งที่ ตรงนี้ที่ประจักษ์ให้เห็นก็คือคำสั่งใช้ของท่านนบีนั้นเป็นคำสั่งที่หนักแน่นถึงความสำคัญของการทานข้าวสะฮูรนะครับหนึ่งเป็นข้อปฏิบัติสองเป็นเป็นเอกลักษณ์ของการถือศีลอดของมุสลิมซึ่งแตกต่างกับชาวยิวชาวอัลลุกิตาบนะครับส่วนใครที่จะละเว้นนะครับศาสนาก็ไม่เป็นข้อห้ามสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์นะครับและก็การทำอิบาดะห์มากขึ้นคือการทานข้าวสะฮูรนะครับเป็นการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม